สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ชาวส่องชาวสปปลาว สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรก ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีนะคะ ในคลิปดวงทั่วไปงานเงินความรักประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิวนี้นะคะเป็นของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ราศีกุมก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ อันนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทย ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีกุมนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแบบไทย เพราะว่าอาจารย์ก็จะใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยเข้ามาดูร่วมด้วยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เป็นดวงทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เป็นพลังงานโดยรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่สามารถฟันธงอะไรให้ใครได้นะคะ อย่าถามมาจะขายที่ได้ไหม จะเอ่อคู่กับคนนั้นคนนี้ได้ไหม อาจารย์ตอบไม่ได้ เพราะอันนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ใครอยากจะให้ฟันธงยังไงต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ รายละเอียดตามใต้ชื่อคลิปนะคะ ในช่อง description นะคะ แอดไลน์ nareelada หกสิบห้า นะคะ การดูดวงก็จะมีให้เลือกนะคะ ในแบบโหราศาสตร์ไทยคือเลขเจ็ดตัวนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ทาโร่ครึ่งชั่วโมงและหนึ่งชั่วโมงนะคะ อาจารย์จะไม่มีโปรหนึ่งคำถามสองคำถามนะคะ อาจารย์จะคิดเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วก็หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ค่ะ ค่าดูหลักร้อยนะคะ ก็ดูรายละเอียดนะคะ สนใจก็ค่อยแอดไลน์มานะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าตรงนี้จะมีพลังงานอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอพลังงานหนึ่งใบจากไพ่ทาโร่ตรงนี้ก่อนนะคะ เป็นพลังงานของสองไม้เท้านะคะ โอกาสอะไรดีๆที่คุณรอคอยกำลังจะมาถึงแล้วหรือเปล่านะคะ สองไม้เท้า หรือคิดถึงใครบางคนอยู่หรือเปล่า <laughs> นะคะ รอเวลาที่จะได้เจอกับคนรักหรือใครบางคนอยู่หรือเปล่านะคะ อืม รอโอกาส รอเวลาที่ดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่า แล้วไพ่ชุด Simple Answer นะคะ ไพ่ Oracle ชุดนี้ จะให้คำแนะนำอะไรกับพวกเราชาวลัคนาราศีกุมบ้างนะคะ ขอดูก่อนนะ Decorate ว้าว เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับคุณอยากจะตกแต่งชีวิตของคุณให้มันมีสีสัน หรืออยากทำอะไรใหม่ๆกับชีวิตหรือเปล่านะคะ หรือตัวคุณมีการไปเปลี่ยนผมทรงใหม่ เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวแบบใหม่ที่มันดูสดใสน่ารักอะนะคะ บางคนเหมือนดูลดอายุไปเยอะเลยก็ได้นะคะ Decorate ตัวนี้ หรือบางคนรีโนเวทบ้านใหม่จัดบ้านใหม่นะคะ หรือบางคนปรับเปลี่ยน เอ่อ ระบบงานหรือเคลียร์งานเก่าๆ จัดโต๊ะทำงานใหม่นะคะ ห้าสอสะสางไม่สะสมอะไรของคุณก็แล้วแต่นะคะ มันดูดีขึ้นมากเลยนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยนะ โต๊ะทำงานจัดบ้านจัดอะไรตรงนี้ก็ใช่นะคะ decorate ตรงนี้ เอออาจจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเข้ามาในชีวิตหรือเปล่า Rise and Shine จริงด้วยนะคะ คุณรอโอกาสอะรอโอกาสที่คุณจะได้แสดงศักยภาพหรือมันมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีในชีวิตของคุณนะคะ อืมสองไม้เท้ากับ Decorate แล้วรวมกันออกมาเป็น Rise and Shine นะคะ พลังงานไพ่ออกมาตรงค่อนข้างมากเลยนะ ช่วงนี้คุณมีออร่านะคะ ชาวลัคนาราศีกุม ออร่าจากการเปลี่ยนแปลงอะไรมาใหม่ๆหรือเปล่าอ่าใครผมยาวไปซอยผมมาน่ารักกว่าเดิม <laughs> นะคะ อย่างนี้หรือเปล่าจ๊ะ Let go and flow ว้าวคุณพร้อมจะไปต่อแล้วอะนะคะ ชีวิตคุณมันถึงจังหวะที่กำลังจะมีความก้าวหน้าอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ คุณอาจจะเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวแบบใหม่เพื่อรับมือกับชีวิตที่คุณจะต้องใช้ความคล่องแคล่วว่องไว <laughs> ความ active นะคะ ความลุยมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนเปลี่ยนจากชุดเดรสมาใส่ชุดยีนทะมัดทะแมงหรือเปล่า ออกไปลุยงานข้างนอกหรือเปล่าคะ จากที่อยู่ออฟฟิศมานาน <laughs> นะ ชีวิตมันต้องไปต่อแล้วเนาะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวตรงนี้ต่อก่อนนะคะ จะมีเรื่องราวอะไรบ้าง มีห้าถ้วยนะคะ สิบดาบ เอ๊ะ เพิ่งจบกับอะไรมา ขอดูต่อก่อนนะคะ สี่ไม้เท้า แปดถ้วย เอ๊ะ คุณจะออกจากสถานการณ์อะไรบางอย่างมาหรือเปล่าเนี่ย Temperance จริงด้วยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามา อืม จบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะ แต่อาจารย์รู้สึกว่าจบแล้วคุณจะสบายใจมากยิ่งขึ้น อ่ะ เดี๋ยวขอเปิดก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูต่อนะ หนึ่งเหรียญค่ะ หนึ่งดาบ สี่ถ้วย สี่เหรียญนะคะ ราชินีดาบ อืม ขอดูต่ออีกนิดนึงนะคะ Tower เจ็ดดาบ ราชาถ้วยนะคะ ขอดูพลังงานสี่ใบ มีหกถ้วยนะคะ Chariot สี่เหรียญค่ะ เก้าไม้เท้า เนี่ยมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีเรื่องอะไรที่ต้องให้คิดมากนะคะ มันมีเรื่องเข้ามารบกวนจิตใจของคุณมากๆเลยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ ของงานนะคะ งานประจำที่คุณทำอยู่เนี่ยนะคะ คุณรู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรที่มันเยอะแยะนะคะ เหมือนกับคุณต้องรับผิดชอบหนัก คุณต้องเหนื่อยหนักกับงานประจำค่อนข้างมากนะคะ แล้ว คุณก็เหมือนกับถูกนินทาว่าร้ายอะนะคะ ถูกนินทาว่าร้าย ถูกแทงข้างหลังนะคะ อะไรที่เป็นเรื่องราวไม่ดี มันไม่ยุติธรรมนะคะ มันมาเกิดกับคุณ คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจนะคะ อาจจะผิดหวังเสียใจกับคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ เป็นหัวหน้าของคุณนะคะ ที่เขาไม่ได้ออกมาปกป้องคุณเลยก็ได้ นะคะ คุณเหนื่อยกับการทำงานประจำตรงนี้ค่อนข้างมากนะคะ คุณอยากจบกับมันนะคะ คุณอยากจบกับมันหรือว่า บางคนเนี่ยมีปัญหาหนี้สินนะคะ หนี้สินที่บางทีตัวคุณเนี่ยอาจจะไม่ ไม่ได้เป็นคนที่สร้างมันขึ้นมาเท่าไหร่นะคะ แต่อาจจะเป็นแบบเหมือนคนในครอบครัวหรือใครที่สร้างหนี้สินตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วคุณก็ต้องไปรับผิดชอบแทนหรืออะไรตรงนี้นะคะ ทาวเวอร์มันถล่มมาทับตัวคุณน่ะนะคะ คุณก็เลยรู้สึกเหนื่อยนะคะ บางทีนึกว่าอยากจะแก้ปัญหาให้เสร็จๆจบๆไปแล้วก็เดินออกมานะคะ เดินออกมาไปมีชีวิตใหม่ที่คุณแบบ เป็นชีวิตของคุณเองอะนะคะ ชาวลัคนาราศีกุม โอ้ชีวิตคุณน่าเห็นใจมากๆเลยนะคะ มันต้องแบกรับภาระอะไรบางอย่างนะคะ ตรงนี้แล้วก็มัน มันเหนื่อยอะนะคะ คุณต้องเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถูกกระทำค่อนข้างมากนะคะ ถูกกระทำค่อนข้างมากนะ ภาระในเรื่องของหนี้สินหน้าที่การงานหรืออะไรต่างๆนะคะ ถูกเขาเอาเปรียบ ถูกเขาอะไรแบบนี้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า อยากที่จะจบนะ บางคนอยากจบกับงานประจำนะคะ อยากออกมาสร้างธุรกิจการงานใหม่ๆที่คุณทำได้ด้วยตนเองนะคะ ที่คุณรู้สึกว่ามันน่าจะมีความก้าวหน้าอะไร ที่คุณอยากจะแบบ ทำให้มันแบบเป็นจริงขึ้นมานะคะ คุณอาจจะมองหางานที่มันเป็น การเปลี่ยนแปลงนะ คุณไม่ต้องแบบเดินทางแล้วก็ได้นะคะ เป็นงานที่อยู่กับบ้าน งานออนไลน์นะคะ งานยูทูบเบอร์หรืองานอะไรตรงนี้ก็ได้เพื่อที่จะทำมันนะคะ หรือคุณอยากย้ายไปอยู่องค์กรใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ตัดจบกับตรงนี้ ทำอยู่ตรงนี้แล้วมันเหนื่อยเหลือเกิน หรือว่าคุณไม่ถูกโฉลกกับที่ทำงานเก่าตรงนี้หรือเปล่านะคะ มันมีแต่ปัญหาเข้ามานะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีเพื่อนร่วมงานหรือมีเจ้านายของคุณบางคนที่อาจจะคอยช่วยเหลือคุณอยู่ แต่ก็เขาก็เหมือนทำอะไรไม่ได้มากอะนะคะ คุณยังคงต้องรับแรงกดดันรับปัญหาตรงนี้อยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ คุณก็เลยอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับแก้ปัญหาอะไรไม่ได้มากอะ แล้วมันก็เรื้อรังมานานนะคะ อยากตัดจบอะ เจอมาสิบดาบหนักเหลือเกินนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ถามว่ามีโอกาสแก้ไขได้ไหมนะคะ อาจารย์รู้สึกว่ามันมีโอกาสแก้ไขได้นะคะ คุณอาจจะแบบเหมือนบางคนกำลังยื่นใบลาออกหรือยื่นไปแล้วก็ได้นะคะ กำลังหันหลังเดินออกมานะคะ เหนื่อยเหลือเกิน พูดไปก็เท่านั้นแหละ เพราะปัญหามันยังอยู่เหมือนเดิม พูดไปก็อีหลอบเดิมนะคะ บอกจะช่วยจะช่วยแล้วก็ไม่ช่วย มันเป็นอะไรแบบนี้ขึ้นมานะคะ อืม คุณก็เลยคิดว่าฉันต้องช่วยตัวเองแล้วล่ะ <laughs> นะคะ คุณลุกขึ้นมาเป็นราชินีดาบ ฉันต้องช่วยตัวเองแล้วล่ะนะคะ หนึ่งดาบคุณตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวนะคะ บางคนออกมาทำธุรกิจของตนเองไม่อยากเป็นลูกจ้างของใครอีกแล้วก็ได้นะคะ Temperance ขึ้นมาในตำแหน่งของปุตตะงานใหม่ด้วยนะคะ อืม หรือคุณจะไปทำเอง คุณไปเปิดดีลนะคะ สี่ไม้เท้ากับองค์กรหรือ เอ่อ ลูกค้านะคะ ที่เขาดูมีความมั่นคงอะนะคะ สายป่านยาวด้วยนะคะ แล้วตรงเนี้ยเหมือนคุณออกมาทำเองแล้วคุณกินได้ยาวๆเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ไม่ต้องไปถูกเหมือนกินหัวคิว ไม่ต้องไปถูกเอาเปรียบนะคะ ทำงานเหนื่อยหนักแต่ได้ค่าตอบแทนนิดเดียว หรือบางคนไม่ทำเลยแต่อาจเอาผลงานเราไปนะ คุณรู้สึกเจ็บปวดกับมันมากๆนะคะ ที่ใครที่เจออย่างนี้อยู่นะ อ๋อ น่าสงสารนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะ คุณไม่พึงพอใจกับมันมานานแล้วนะคะ สี่ถ้วยตรงนี้ คุณก็เลยคิดว่าอาจถึงเวลาต้องตัดจบนะคะ จะจบแบบเจ็บๆ คุณก็จะยอมแล้วล่ะนะคะ อาจจะต้องแบบขอลาออกแล้วแบบอาจจะมองหน้ากันไม่ได้หรืออะไรตรงนี้คุณก็จะยอมแล้ว เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวกับชีวิตตรงนี้แล้วนะคะ ยังไงเนี่ยเขาก็ทำงานให้เป็นให้ตาย แทบเป็นแทบตาย ชีวิตคุณก็ไม่ได้ดีขึ้นน่ะนะคะ คุณจำเป็นต้องมีทางเลือกหาทางออกของตัวคุณเองนะคะ ความฝันเก่าๆ สิ่งอะไรเก่าๆที่คุณเคยคิดที่จะทำมันนะคะ หกถ้วยนะคะ แชริออตตรงนี้ คุณกำลังคิดที่จะเอามาทำนะคะ แล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนรูปแบบนะคะ จนมันดีขึ้นนะคะ ในช่วงประมาณกลางเดือนมีนานี้แล้วก็ได้ เริ่มจะเห็นผลนะคะ กับสิ่งที่คุณจะไปทำในสิ่งใหม่ๆตรงนั้นนะคะ สี่เหรียญด้วยนะคะ เห็นไหม คุณจะมีในเรื่องของรายได้เข้ามานะคะ การเงินเข้ามาเห็นไหมคะ หนึ่งเหรียญมีโชคก้อนใหญ่ สี่เหรียญในนี้คุณได้สี่เหรียญสองใบเลยนะคะ งานที่มาจากการเดินทาง งานที่มาจากคุณทำได้ด้วยตนเองนะคะ สร้างรายได้ให้คุณเยอะกว่างานประจำก็ได้ตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาติดขัด มันมีอะไรเข้ามาบ้างนะ แต่ในท้ายที่สุดนะคะ ด้วยความที่คุณตัดสินใจเด็ดเดี่ยวนะคะ หรือมีปาฏิหาริย์เข้ามาเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาต่างๆตรงนี้มันก็จะคลี่คลายไปได้นะคะ อ่า โอเค นี้เรื่องการงานการเงินไปแล้วนะคะ ขอดูเรื่องการเรียน การเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะ น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ การเรียนนะคะ โลกของการเรียนของคุณช่วงนี้มันถูกก็สิบเยอะหรือเปล่านะคะ มีเจ็ดดาบขึ้นมาถูกก็สิบถูกอะไรเยอะค่อนข้างมากนะคะ บางทีเอาเราไปว่ากับคนนู้นคนนี้ทำให้เราเสียหายนะคะ ก็เลยอาจจะมีความขัดแย้งกับ เพื่อนๆนะคะ หมู่เพื่อนหรืออะไรที่เขาแบบเหมือนหวังดีประสงค์ร้ายกับเรา นะคะ หวังดีประสงค์ร้ายกับเราอ่ะค่อนข้างมากนะคะ คุณรู้สึกเศร้า คุณเบื่อคนพวกนี้แล้ว <laughs> บางทีคุณแบบอยากปลีกวิเวกนะคะ แปดถ้วยอยากปลีกวิเวกออกมาจากตรงนี้เหลือเกินนะคะ เหนื่อย <laughs> นะคะ เหนื่อยและเบื่อนะคะ อืม เหมือนยังไม่มีใครที่จะมาให้ความยุติธรรมกับคุณได้นะคะ คุณต้องแก้ปัญหาเองคนเดียว คุณพยายามตัดจบนะกับการทำงานงานกลุ่มหรืออะไรบางอย่างที่ถูกคนอื่นกินแรงอะนะคะ หรือบางทีมันลักษณะว่าถ้าเกิดจะต้องให้ร่วมงานกันอีกเนี่ย คุณจะไม่เอาแล้วนะคะ คนที่กินแรงคุณแบบนี้นะคะ คุณจะเหนื่อยกับมันมากๆ อืม มี Temperance เข้ามาด้วยนะคะ คุณกำลังเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะ หรือบางทีขอทำโปรเจกต์กับเพื่อนร่วมทีมใหม่นะคะ ที่มีความเข้าใจช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ สี่ไม้เท้าเนี่ยอาจจะได้เปลี่ยนกลุ่มใหม่ก็ได้นะคะ ไปอยู่กลุ่มที่ดีขึ้นนะคะ หลังจากที่คุณกล้าพูดกล้าแสดงออกนะคะ Chariot คุณกล้าบอกถึงปัญหากับผู้ที่มีอำนาจนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยปัญหาคุณเนี่ยมันได้รับการแก้ไขไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในท้ายสุดอะไรที่คุณไม่พึงพอใจมา คุณต้องเด็ดเดี่ยว คุณต้องกล้าหาญ คุณต้องมุ่งมั่นนะคะ ราชินีราชินีดาบในการแก้ปัญหานะ ในเดือนนี้มันมีทางที่คุณจะจบกับปัญหาเรื้อรังอะไรเก่าๆที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกติดขัดกับชีวิตไปได้นะคะ แล้วเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ สี่ไม้เท้าและ Chariot แล้วก็หกถ้วยนะคะ จะได้เจอเพื่อนกลุ่มใหม่ที่เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ทำงานแล้ว ทำงานหรือเรียนแล้วแบบมันเข้าขากันได้ดีขึ้นนะคะ ตรงนี้ อืม อ่ะ ทีนี้มาต่อกันในเรื่องของสุขภาพมีอะไรไหม สุขภาพระวังอุบัติเหตุนะคะ เอ่อ ระวังการผ่าตัดอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ในช่องท้องนะคะ ระวังปัญหาเกี่ยวกับปวดหลังนะคะ บางคนระวังไปลื่นล้มนะคะ หลังเดี้ยงขึ้นมานะคะ ต้องระวังนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดตรงนี้ได้อ่ะ อืม ระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ Tower ขึ้นมา สิบดาบขึ้นมานะ อืม ขอดูความรักดีกว่านะคะ มีทั้งแปดถ้วย มีทั้งห้าถ้วย ทั้ง Tower สิบดาบ ขอดูความรักคนโสดก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แต่มีหกถ้วยขึ้นมาอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าพลังหกถ้วย สี่ไม้เท้าจะไปอยู่ในสถานะไหนอย่างไรนะคะ ขอดูสถานะโสดก่อน อืม อาจารย์เอาชุดนี้ดีกว่า อ่า ลืมไป ชุดนี้เปิดไปเยอะแล้วนะคะ เอาชุดใหม่ไพ่เต็มๆนะ คนโสดจะเป็นยังไงบ้างในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Hierophant ว้าว คุณจะเจอคนดีๆค่ะ คนดีๆ แต่คนนี้อาจจะมีอายุมากกว่าคุณนะคะ ขอดูต่อสิคะ มีเด็กถือดาบ แล้วก็มี Hierophant นะคะ ขอดูต่ออีกนิดนึง อ่ะ มาดูกันนะคะ Wheel of Fortune อืม คุณอาจจะได้เจอกับ ผู้ใหญ่นะคะ คนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ แต่เขาเป็นคนดีมากๆ ตัวคุณเองนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร คุณได้เด็กถือดาบ คุณอาจจะอารมณ์แบบดื้อๆหรือเปล่านะ ในนี้คุณก็จะเป็นราชินีดาบด้วยนะคะ คุณมีความดื้อหรือบางทีชอบทำตัวเป็นเด็กๆนะคะ แล้ว คนใหม่เนี่ยที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คนที่คุณคุยใหม่เนี่ยก็เป็นคนดี เป็นคนใจเย็น เป็นคนที่อดทน อดทนกับคุณได้มากๆเลยนะคะ ตรงนี้มันเหมือนกับเป็นพรหมลิขิตเป็นปาฏิหาริย์นะคะ ที่ทำให้คุณกับเขาได้เจอกัน แล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่เข้ากันแล้วแบบลงตัวพอดีเลยนะคะ มันไม่ได้ทำให้มันเกิดปัญหามากขึ้นนะคะ อ่ะ ขอดูต่อสิคะ เจอคนดีแล้วนะ <laughs> น่าอิจฉานะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะ เจอคนดี แต่ว่าคนดีของคุณนะคะ อาจจะมีคู่แล้วหรือเปล่า มีปัญหาสามดาบเกิดขึ้นนะคะ มีความเป็นรักซ้อนข้างของคุณหรือข้างของเขา อืม มันทำให้คุณต้องรอคอยอะนะคะ อืม รอคอยให้เขาจบ เขาหรือคุณจบนะคะ เดท เพื่อที่จะมาเริ่มใหม่ด้วยกันนะคะ อืม คุณจะได้มีโอกาสมาเริ่มใหม่ด้วยกันนะคะ ปัญหาอะไรระหว่างคุณที่มันยืดเยื้อยาวนานมากับคนรักเก่านะคะ มีโอกาสที่จะได้ตัดจบในเดือนมีนาคมนี้นะคะ พลังของสิบดาบ พลังของ Tower แต่หลังจากนั้นคุณจะได้เจอกับคนดีๆ และคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ กับคนที่ดีๆ คนที่ใส่ใจดูแลความรู้สึกของคุณนะคะ คนที่จริงใจกับคุณเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ อยู่ด้วยกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ หรือคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่คุณแอบชอบ เป็นรักครั้งเก่าของคุณก็ได้นะคะ หกถ้วย นะคะ คนที่ยังอยู่ในใจของคุณนะ อ่ะ ขอดูความรักให้กับคนที่มีคู่ก่อนนะ แล้วคนที่มีคู่ล่ะคะ จะเป็นยังไงบ้าง คนโสดเขามีความหวังไว้แล้วนะคะ The Star ปรากฏขึ้นนะคะ ดูมีความหวัง ดูจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกันได้ด้วยดีนะคะ อ่ะ ขอเจอคนมีคู่ก่อน Devil ขึ้นมาเลยนะคะ คนที่มีคู่ สิบเหรียญค่ะ Hermit นะคะ อัศวินเหรียญ และ Magician นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคนที่มีคู่นะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้หึงหวง ทำให้ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ โกรธกันงอนกันนะคะ <laughs> Devil ตรงนี้มันขึ้นนะคะ หรือในคนที่แต่งงานแล้วนะคะ จะค่อนข้างเหมือนกับต้องการเวลา ต้องการให้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยกดดันหรืออาจจะมีปัญหาไม่เข้าใจกันได้บ้างนะคะ อืม นะ พอไม่เข้าใจกันแล้วก็แบบเหมือนเงียบๆนิ่งๆไม่คุยกัน ไม่หันหน้ามาคุยกัน ไม่แก้ปัญหานะคะ ก็เลยเหมือนกับปัญหามันก็เลยกลายเป็นปัญหาอยู่อย่างนั้นนะคะ เพราะมันไม่ได้รับการแก้ไข อ่ะ มาดูต่อนะคะ หลังจากนั้นนะคะ จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ Magician นะคะ Knight of Pentacles นะคะ หันมาสนอกสนใจนะคะ คุณทำสิ่งนี้หรือยัง <laughs> นะคะ ถ้ายังไม่ได้ทำนะ ลองทำดูมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ร่วมกันนะ Magician อาจจะเสนอทางออกให้กับปัญหาระหว่างคุณกับเขานะคะ คนที่เป็นคู่หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ อืม หาทางออกเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินตรงนี้ด้วยนะคะ อะไรที่เป็นผลกระทบกับเศรษฐกิจในครอบครัวความมั่นคงของครอบครัวของคุณนะคะ หลังจากที่มัน เฉยๆชาๆกันไประยะหนึ่งแล้วมันจะกลับมาเหมือน <laughs> เหมือนแก้ปัญหากันได้นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะ เดือนนี้ปัญหาเยอะนะคะ มีทั้ง Tower ทั้งสิบดาบ นะ บางคนแทบจะถอดใจเลยนะคะ แต่ยังดีที่คู่ของคุณเนี่ยกลับมาเคลียร์ซึ่งกันและกันได้นะ อ่ะ ขอดูต่อนิดนึงนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ สองถ้วย กลับมารักกัน กลับมาเข้าใจกันได้นะคะ กลับมาแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะคะ เรื่องการเงินของในครอบครัวของคุณเนี่ยนะคะ กลับมาแก้ปัญหาร่วมกันนะคะ กลับมารัก กลับมาเข้าใจกันในที่สุดเลยนะคะ โอเคเลย คนมีคู่คนที่แต่งงานแล้วนะคะ โอเคไม่ห่วงละ <laughs> เดี๋ยวขอดูให้กับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก่อนนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง หกดาบ ไปเที่ยวไหนกันมานะคะ ราชินีดาบค่ะ และราชาไม้เท้า เป็น judgment นะคะ judgment ตัวนี้ทูตสวรรค์ขี่ปลาโลมามาเลย <laughs> นะคะ อ่ะ ขอดูต่อนิดนึงนะคะ เก้าถ้วยค่ะ ราชาเหรียญนะคะ อืม อาจารย์รู้สึกว่าสำหรับตรงนี้นะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบางคู่นะคะ บางคู่อาจจะเป็นลักษณะของรักซ้อนก็ได้นะคะ มีทั้งราชินีดาบ ราชินีไม้เท้า แล้วก็ ราชาไม้เท้า แล้วก็ราชาเหรียญเข้ามานะคะ บางคู่นะ อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนเข้ามานะคะ มันก็เลยต้องห่างๆกันนะคะ แอบคบกันหรือว่าให้ความชัดเจนกันไม่ได้นะคะ หกดาบตรงนี้อาจจะต้องเลี่ยงๆที่จะคุยนะคะ แต่เหมือนกับว่า judgment มันเข้ามานะคะ เก้าถ้วย อะไรก็ตามที่คุณยังตัดสินใจไม่ได้ คุณยังเลือกไม่ได้นะคะ มันมีแนวโน้มที่คุณจะเลือกได้นะ ใครที่จะเป็นคู่ของคุณอย่างแท้จริงนะคะ judgment โชคชะตาพรหมลิขิตกำลังจะเข้ามาบอกคุณแล้วนะคะ อ่ะ ขอดูต่อนิดนึงนะคะ แล้วบทสรุปหรือตอนจบจะเป็นยังไงนะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ ราชินีถ้วย High Priestess นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าโดยตรงนี้แล้วนะคะ พอเจอปัญหารักซ้อนอ่ะ เหมือนคุณจะนิ่งๆอ่ะนะคะ คุณจะไม่ไปต่อนะ เหมือนบางทีแบบมันหยุดอยู่กับ หยุดอยู่กับที่ตรงนี้นะคะ หนึ่งเหรียญเข้ามานะคะ อืม คุณรอดูท่าทีของเขานะคะ รอดูท่าทีของเขานะคะ ว่าเขาจะให้โอกาสกับตัวเอง ให้โอกาสกับคุณไหมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูต่อซิว่าจะยังไงนะ แต่คุณก็รู้สึกหวั่นไหวนะ ความเป็นราชินีถ้วยเนี่ย มันอ่อนไหว มันเป็นความรู้สึกที่มันพูดยากนะคะ บางทีอ่อนแอเข้าไปด้วยนะ ขอดูต่อบางคนแอบเก็บมาเศร้านะ ห้าถ้วยจริงด้วย คุณ <laughs> เศร้าเลยนะคะ ผิดหวังซึมเศร้านะคะ ตัดสินใจอยู่แต่มันตัดสินใจไม่ได้นะคะ สองเหรียญ ขอดูต่อนิดนึงนะคะ The Fool ในที่สุด <laughs> คุณรู้สึกว่าตัดจบดีกว่า คุณเหนื่อยเหลือเกินกับความรักตรงนี้นะคะ เหนื่อยแล้วก็เจ็บปวดนะคะ เพราะว่ามันเป็นมีมือที่สามเข้ามานะ เป็นสามคนน่ะนะคะ คุณเลยรู้สึกว่า ขออยู่อย่างอิสระ ขอเดินออกมาให้คุณ ให้อีกสองคนเนี่ยเขาได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ เป็นแบบอารมณ์แบบพระเอกหรือนางเอก <laughs> นะคะ ตรงนี้เข้ามาเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูบทสรุปนะคะ สำหรับตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าในสัปดาห์แรกนะคะ คุณกำลังจะพยายามแก้ปัญหาเรื่องความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ กับคนรักของคุณนะ ในคู่ที่จะเป็นคู่แท้ซึ่งกันและกันนะคะ จะมีโอกาสที่ได้กลับมาปรับความเข้าใจกลับมารักกันใหม่นะคะ หลังจากอาจจะที่แบบงอนกันทะเลาะกันหรืออะไรกันมากมายนะคะ ส่วนในสัปดาห์ที่สองนะคะ คุณจะต้องหันกลับไปโฟกัสกับเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะคะ หรือบางทีใน ในกรณีที่คุณยังง้อคนรักไม่ได้ คุณก็ต้องเดินหน้าง้อนะคะ เพื่อให้เขาแบบให้ความสำคัญแล้วก็คืนดีกับคุณให้ได้ ในสัปดาห์ที่สามนะคะ เป็นช่วงชีวิตที่คุณเริ่มแก้ปัญหาได้ลงตัวมากขึ้นนะคะ ชีวิตมันนิ่งมากขึ้นนะ คุณรู้แล้วล่ะนะ แกะผ้าผูกตาออกได้แล้วนะคะว่า เอ๊ะ แล้วคุณควรจะทำยังไงไปกับชีวิตของคุณตรงนี้นะคะ สัปดาห์ที่สี่นะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามาอีกนะคะ เป็นเก้าไม้เท้านะคะ คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ปล่อยให้คุณอยู่อย่างอิสระตรงนี้ไปเลยนะคะ แต่ว่าคุณจะพยายามแก้ปัญหานะ ด้วยความเด็ดเดี่ยว ด้วยความตั้งใจ ด้วยความมุ่งมั่นนะคะ พยายามปรับแก้ ดีคอเรต นะคะ ออกแบบชีวิตตนเองใหม่นะคะ แล้วปัญหาต่างๆตรงนี้เนี่ย มันจะค่อยๆคลี่คลาย แล้วมันจะค่อยๆผ่านไปได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูเป็นไพ่ Oracle ให้ดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ Oracle ตรงนี้ จะแนะนำอะไรบ้างให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ Dietary change นะคะ บางคนที่ decorate ตรงนี้คุณอาจจะปรับลุคของตนเองนะคะ ให้ fit and firm ให้ดูหุ่นดีมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ เนี่ยบางคนกำลังลดความอ้วนอยู่หรือเปล่า decorate นะคะ ทำให้ใส่เสื้อผ้าสวยๆ แต่งตัวสวยๆ เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวได้ตามใจชอบนะคะ ผู้ชายก็อาจจะสร้างซิกแพคนะคะ มีหุ่นที่ firm นะคะ สาวกรี๊ดสาวหลง <laughs> นะคะ ขอดูต่อนะคะ Spring นะคะ Your desire fully manifest as the flower begin to bloom นะคะ เป็นช่วงของสปริงจริงๆนะคะ มีนาเมษาเนี่ยถ้าอยู่ในเมืองนอกนะคะ เป็นช่วงเวลาของ เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ ให้กับ สิ่งต่างๆที่คุณฝันไว้อะนะคะ จะได้ทำให้มันเป็นจริงขึ้นมานะคะ อ่ะ ขอดูต่อนะคะ อีกหนึ่งใบ Goodbye to the old to the old นะคะ Hello to the new ว้าว มันเป็น คำจำกัดความของชีวิตของคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้เลยนะคะ อะไรเก่าๆ อะไรไม่ดีนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมจะเดินออกมาจากตรงนั้นนะคะ แปดถ้วยนะ อยู่แล้วมันทรมาน สิบดาบปักกลางหลังอะนะคะ อยู่ยังไงไหวอะนะคะ อยู่มานานแล้วด้วยนะคะ เหนื่อยเหลือเกินนะ ในที่สุดคุณจะมาสตาร์ทอะไรที่มันเป็นเรื่องราวดีๆ เรื่องราวใหม่ๆนะคะ คุณจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่อะนะคะ คุณจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่านะคะ ที่คุณจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย มัน มันไปสู่ความสดใส มันไปสู่ชีวิตใหม่ที่มีชีวิตชีวานะคะ เจอคนใหม่งานใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆนะคะ สตอรี่ใหม่ๆนะคะ ที่คุณรู้สึกท้าทายตื่นเต้นที่คุณจะได้เจอได้สัมผัสกับสิ่งนั้นๆนะคะ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอดูซิ แล้วไพ่ชุด นะคะ Nature Whisper นะคะ จะบอกอะไรให้กับชาวลัคนาราศีกุมอีกบ้างนะคะ ขอให้ไพ่ให้คำแนะนำด้วยนะ ตรงนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่ะ ดูซิ ตรงนี้เป็นยังไง Celebrate Difference นะคะ อะไรที่เป็นความแตกต่างนะ คุณจะพยายามปรับตัวเข้าหามันให้ได้นะคะ อะไรที่เป็นอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ คุณจะปรับตัวเรียนรู้กับมันนะ ตรงนี้ ถ้าคุณยังไม่เคยชินกับมันนะคะ มันมีความแตกต่างอยู่เยอะนะ Breakthrough นะคะ คุณจะฝ่าปัญหาไปให้ได้นะคะ ถึงแม้ว่าปัญหาตรงเนี้ยมันจะหนักขนาดไหนก็ตามนะคะ สิบดาบเนี่ย แต่คุณจะหาทางออกได้ในที่สุดนะคะ ดูต่ออีกหนึ่งใบนะ Be true to your heart นะคะ เป็นลักษณะที่คุณจะซื่อสัตย์กับเสียงหัวใจของตัวคุณเองนะคะ อะไรไม่ใช่นะคะ คุณก็ยอมรับแล้วแหละว่ามันไม่ใช่อะมันไปต่อกันไม่ได้นะคะ อะไรไม่ใช่คุณจะเดินออกมาจากตรงนั้นจริงๆนะคะ แล้วก็ไปหาสิ่งใหม่ไปหาเรื่องราวใหม่ๆนะคะ ไปเรียนรู้ไปทำความรู้จักกับคนใหม่ๆนะคะ ที่อาจจะทำให้หัวใจของคุณเนี่ยมันรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะงั้นตรงนี้ก็เป็นเดือนที่เหมือนกับชาวลัคนาราศีกุมนะคะกำลังจับตาดูความรู้สึกของตนเอง แล้วก็ทำตามที่เสียงหัวใจเรียกร้อง อะไรที่อยากจบก็จะจบนะคะ อะไรที่เป็นสิ่งดีๆที่คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณก็ตัดสินใจละที่จะเริ่มต้นใหม่กับมันตรงนี้ ไม่กลัวไม่กังวลกับสิ่งเก่าๆนะคะ ตรงนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีเข้ามาในเดือนมีนาคมนี้เลยนะคะ แต่มันเป็นโอกาสนะคะ ที่คุณจะปรับชีวิตของคุณให้ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอให้คุณฝ่าฟันปัญหาตรงนี้ไปให้ได้ แล้วก็มีสิ่งดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อย่างต่อเนื่องอย่างไม่หยุดเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปของอาจารย์ณรีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ